ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนอยู่ในภายในบริเวณงาน ซึ่งวันนี้จะมีการแถลงปิดตัวโครงการที่เรียกกันว่าต้นกล้าอาชีพนะครับ1 ปีเต็มๆสำหรับโครงการที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากความร่วมมือทุกฝ่าย เพื่อจะแก้ไขปัญหาของคนที่ตกงาน ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้วว่าเศรษฐกิจโลกนั้นมีปัญหา แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจในประเทศไทยมีปัญหาไปด้วย คนตกงานจากโรงงานหลายแห่งครับ โดยที่จำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนั้น เนื่องจากว่าภาคธุรกิจจำเป็นจะต้องควบคุมต้นทุนอยู่ เพราะฉะนั้นต้นกล้าอาชีพเกิดขึ้น ด้วยความจะบอกว่าทุลักทุเลก็เป็นไปได้ เนื่องจากว่ามีระยะเวลาของโครงการอยู่เพียงชั่วคราว1 ปีที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นพิสูจน์ชัดเจนแล้วนะครับว่า มีอยู่ 800,000 คน คัดกรองลงทะเบียนเหลือ 500,000 และในที่สุดฝึกอบรมสร้างอาชีพ กลับไปมีงานทำ 400,000 กว่าคน สิ่งที่ค้นพบในโครงการต้นกล้าอาชีพก็คือต้นกล้าต้นแบบ ฉากหลังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ คือตัวอย่างของคนที่เคยตกงาน แต่มาเข้าโครงการ แล้วก็พบวิธีคิดไปประยุกต์ใช้ทุกวันนี้บางคนเป็นเจ้าของกิจการ บางคนสามารถหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ และบางคนถ่ายทอดประสบการณ์นั้นเพื่อต่อยอดในชุมชนของตัวเอง นี่คือความสำเร็จส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้น เราจะไปติดตามความคืบหน้าในประเด็นต่างๆ เหล่านี้ในงานโครงการต้นกล้าอาชีพกันเลยครับ
นี่เป็นสถิติตัวเลขครับท่านนายกครับ ก็เราผู้สมัครทั้งหมด 860,000 ผู้เข้าอบรม
ครับ
506,000
800,000สร้างงาน
ครับแล้วก็สร้างงาน 400,000 กว่าตำแหน่ง
400,000 ครับ
ใช้เงินทั้งหมดประมาณ 6,900 ล้าน
ครับครับ
แล้วก็อันนี้เป็นโครงการ ฟื้นฟูให้นักเรียนที่ส่วนราชการ
นี่ของโครงการพิเศษ
โครงการพิเศษนะครับชะลอเลิกจ้างเราเลยเปลี่ยนเป็นเลขพิเศษ2ส่วนราชภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมกับเรา
ครับ
นะครับ แล้วก็
อันนี้ปกติ
ปกติที่เราอบรม และตัวเลขที่คนบ่นกันว่าล่าช้าขณะนี้เดือนที่1เราจ่ายไป 97% เดือนที่2 84 และเดือนที่3 70% ก็ใกล้หมดนะครับ
ครับ ครับ อยู่ไหนจะตัวอยู่ไหน
ทางนี้ครับอันนี้
ครับ
อันนี้คุณ
สวัสดีครับ
และคุณนายที่เข้าร่วมโครงการ
สวัสดีครับ
อันนี้ท่านชวนไปเปิดครับ
ครับ
เพชรบูรณ์
ครับ
จากคุณไหมไทยเพชรบูรณ์นะครับท่าน
ครับ ครับ
คุณทนายลองเล่าให้ท่านนายกฟังซิว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรก่อนที่จะมาเข้าต้นกล้าอาชีพและเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนหน้านั้นผมไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพเป็น โรงงานเฟอร์นิเจอร์ครับผมอยู่ได้ประมาณสักปีกว่าแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน ระยะหนึ่งผมก็ไปเป็นรปภที่ชลบุรีครับผม พอไปตอนนั้นอยู่ได้ประมาณสักเกือบปีผมก็กลับมาอยู่บ้านแต่ตรงนี้แหละครับเป็นจุดเปลี่ยนของผมที่มาเจอโครงการต้นกล้าอาชีพนี้พอดีแล้วผมก็ได้เข้าไปสมัคร
ครับ
เข้ารับการฝึกอบรม28 วัน
ที่ไหนเนี่ยใครเป็นคนฝึกให้ใครเป็นคนจัดทำอบรม ทำที่ไหน
ครับ
อบรมที่ไหน
อบรมที่มูลนิธิของทุนไหมไทยครับผมในตอนนั้น
อ๋อมูลนิธิครับ
ครับผม28 วัน
28 วัน
ครับผม
28 วันนี้ไม่มีเสาร์อาทิตย์นะครับ นะครับแล้วก็ไม่ใช่8 โมงเช้าหรือ5 โมงเย็นนะฮะบางทีตี 3ตี 4ก็ต้องลุกขึ้นไป
ครับผมก็กลางคืนก็ออกมาทำงานต่อได้แล้ว
อ๋อ
เพราะมันเป็นช่วงรอยต่อของการทำงานครับผม
อืมอืมอืม
นะครับ
แล้ววันนี้รายได้เป็นยังไงครับ
ตอนนี้ก็รายได้ต่อกล่องไหมหนึ่งกล่องนี่ก็ 6,500 ถึง 7,000 ก็ความเป็นอยู่ของครอบครัวก็ดีขึ้นครับทุกวันนี้หลังจากที่เข้าอบรมโครงการต้นกล้าอาชีพนี้
ครับ
แล้วผมก็อยากจะให้มีโครงการนี้ต่อไปอีกในภายภาคหน้าเพราะว่าเกษตรกรที่บ้านนั้นเขา ถามมาเยอะบอกว่าจะเปิดอีกไหมอยากจะมีอีกเลย
ครับ
เขาอยากจะให้มีครับผม
คุณนุสราครับ
ครับ
เรียน Printing Media ค่ะ พอเรียนออกมามันก็ได้เป็นผลงานอันนี้ส่งกับบริษัท HTP&I ค่ะชิโนไทย
ฮะ
ก็คือเป็นความภูมิใจของหนูที่แบบหนูต้องขอบคุณท่านนายกมากๆทำให้หนูมีวันนี้
ตอนนี้เป็นไงทำ
ก็ได้เงินมาหลายแสนแล้วค่ะ
อ๋อเลย ยินดีด้วยแล้วก่อนมาทำอะไร
ก็เป็นเบื้องหลังละครอยู่บริษัทโพลิพัทอะค่ะ
อ๋ออยู่โพลิพัทแล้วก็
แล้วทีนี้มัน พอจบงานละครเนี้ยมันก็
ไม่มีงาน
มันจะทิ้งช่วงนานหนูก็เลยได้โอกาสเรียนต้นกล้า
มาเข้าหลักสูตร แล้วเรียนนานเท่าไหร่
เรียน1 เดือน
1 เดือน ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
อันนี้จากเชียงรายนะคะท่าน TheMantrini บูติกรีสอร์ทเชียงรายค่ะก็ของเราก็จะเป็นตัวแทนในส่วนของ
ครับ ครับ
โรงแรมที่ได้เข้าร่วมโครงการต้นกล้าอาชีพนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลที่ได้กรุณาจัดโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากกับผู้ประกอบการในส่วนของโรงแรมนะคะ
อืม อืม ครับ ส่วนใหญ่ที่หลักสูตรนี่จะเน้นอันไหนที่เป็นที่ต้องการ
ตอนที่ผ่านมาปีโครงการแรกนี่จะเป็นในส่วนของการฝึกภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะแต่ว่าต่อไปก็น่าจะเป็นในส่วนของการพัฒนาบุคลิกภาพหรือว่าการให้ความรู้ในส่วนทฤษฎีอะไรต่างๆกับพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมีเพิ่มขึ้นมามากขึ้นได้ค่ะ
ครับ อืม ใครทำหลักสูตรให้
ทางโครงการนะคะเสนอเข้ามาเราก็จะถามว่าผู้ประกอบการต้องการโครงการแบบไหนบ้างเขาก็จะมีหลักสูตร1
ฮะ อ๋อ
2 3อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราเลือกใช่ค่ะ
ให้เลือกตาม
อย่างของที่นั่นก็จะมีราชภัฏเพชรบุรีบ้าง item ที่สอนโรงแรมโดยตรงบ้าง
ครับ
แล้วแต่ว่าแต่ละที่ประสานงานจากตรงไหน
อืม ท่านนายกครับคุณปาริชาติมากเลย
ขอบคุณมากนะ
ผมเป็นไงฮะท่านนายกเหนื่อยไหมครับ
ก็
เหนื่อยไหมฮะ
ดีใจครับที่ได้เจอความหลากหลายของผู้คนที่เข้ามาโครงการ
ดีใจ ครับ อ่าฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ได้ทำ ในสิ่งที่ทำให้เขามีความมั่นคงมีความสุขมีรายได้
ครับ 1 ปีเต็มๆโครงการนี้เนี่ยท่านนายกมาถึงจุดนี้เห็นหลายบูธนะฮะต้นกล้าต้นแบบเมื่อสักครู่นี้หลากหลายอาชีพที่เขาเข้าโครงการนี้แล้วเขาพบอะไรสักอย่างในตัวเขา
ครับ ครับ
นายกมองว่านี่มันเป็นจุดที่สะท้อนได้เห็นถึงทั้งวิธีคิดกับอะไรบ้างครับ
ผมคิดว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับตอนแรกพูดตรงๆตอนที่เราคิดเรื่องนี้เนี่ย
อืม อ่า
เราคิดแต่ปัญหาในเชิงภาพรวมของปัญหาการว่างงาน
ครับ
ที่คนกลัวว่ามันจะรุนแรงมากจากวิกฤต นะฮะ
1,500,000 คนสมัยนั้นกลัว
ก็ตอนนั้นมีคนพูดถึง2 ล้านด้วยซ้ำ
ใช่
ใช่ไหมครับเราก็เพียงแต่คิดว่าทำยังไงถึงจะให้เขาสามารถที่จะมีงานทำได้นะฮะซึ่งก็มีความคิดหลากหลายเข้ามาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่เราเริ่มต้นตั้งแต่แรกเราก็คิดว่าเราจะพยายามทำไม่เหมือนกับในอดีต
ครับ อืม ครับ
คำว่าไม่เหมือนกับในอดีตก็คือว่าการที่จะให้มีการฝึกอบรมฝึกทักษะเนี่ยมันจะต้องมีเป้าหมายปลายทางที่ค่อนข้างชัด
อืม ครับ
นะครับมีโอกาสค่อนข้างสูง
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่าบางทีมันทำงานแยกส่วนกันใช่ไหมครับคนฝึกก็ฝึกไปไปหางานก็ไปหากัน
ใช่ อ่า อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ความต้องการต่างๆก็อาจจะขาดความหลากหลาย
ครับ
ก็เปิดหลักสูตรนี้มา
อืม
ก็พอเราเห็นตัวเลขนะครับส่วนหนึ่งก็จากการที่มีคนได้งานไปจบจากหลักสูตรการฝึกอบรมแล้วไปมีงานทำในสัดส่วนก็
ครับ
80% นะฮะค่อนข้างสูงเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ดีใจนะครับแล้วก็จำนวนในภาพรวมก็เป็นหลักหลายแสน
อืม ครับ
นะฮะ300,000 400,000เราก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าวันนี้ที่ดีใจเป็นพิเศษก็เห็นความหลากหลาย
ใช่ อืม
นะครับแล้วก็เห็นกับ คือที่เราคุยเมื่อสักครู่กับต้นกล้าต้นแบบเนี่ยเขาไม่ได้พูดแค่ว่าเขามีรายได้บางคนไม่พูดเรื่องรายได้ด้วยซ้ำแต่เขาพูดแต่ว่าชีวิตเขาดีขึ้นเขามีความสุขเขาค้นพบอะไรบางอย่าง
อ่า ฮะ ใช่ครับ อืม อืม
นะครับหรือว่าเขาสามารถที่จะอยู่ในกลับไปอยู่ในท้องถิ่นอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เขา
อ่า
สบายใจกว่านะครับมากกว่าการที่จะดิ้นรนอยู่
ครับ อืม
กับการแข่งขันทางเศรษฐกิจ
ครับจะมีหลายคนฝากท่านนายกว่าทำต่อได้ไหมสำหรับโครงการนี้
คือที่จริงเนี่ยเราก็ระมัดระวังนะครับเพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกก็คือโครงการนี้ตอนคิดขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับเฉพาะกิจ
ครับ
นะครับแต่ว่า ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าการทำวันนี้จะเป็นการสร้างโอกาสได้อีกเยอะ
ครับ
ใจเราจริงๆขณะนี้ก็คืออยากให้หน่วยงานที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านนี้เนี่ยใช้อันนี้เป็นต้นแบบ
อ่าฮะ อ๋อ
ในการทำงาน
อ่าฮะ
นะครับคือไม่ใช่เป็นโครงการพิเศษอีกต่อไปแต่ว่าไปแฝงอยู่กับการทำงานของกระทรวงแรงงานบ้างกรมอาชีวะหรือใครต่อใครเนี่ย
ในแต่ละจุด อืม อืม
ให้เขาเอาแนวทางแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะไปขยายผลต่อไป
ครับ อืมฮะ
นะครับ
นายกคาดหวังว่าถ้าตรงนี้จะไปทำอย่างที่นายกบอกแฝงในแต่ละจุดเนี่ยน่าจะเริ่มได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่หรือต้องพิจารณาอะไรเพิ่ม
ที่จริงขณะนี้ก็จะเริ่มมีนะครับเพราะว่ามันจะมีความต้องการ
ครับ
ขึ้นมาเป็นครั้งๆ
อ่าฮะ
นะครับเช่นหลังจากเกิดเหตุการณ์วิกฤตการเมืองเนี่ย
ครับ
ทางฝ่ายท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ยังต้องการเพราะว่ามันมีช่วงที่
อ่า
หลายๆพื้นที่เนี่ยเขายังประสบความยากลำบากอยากจะชะลอการเลิกจ้างอยากจะใช้โอกาสนี้ในการ
ครับ อืม
เพิ่มทักษะ
อืม
นะครับแล้วเขาระบุเลยเขาบอกว่าขอต้นกล้าได้ไหม
อ่าฮะ
นะครับเราก็บอกได้นะฮะแล้วเราก็ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศในเรื่องภาษากับหน่วยงานต่างๆเนี่ยให้เข้าไปทำตรงนี้
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ถ้าวันนี้จะต้องปิดตัวไปเพราะด้วยชื่อก็แล้วแต่วิธีคิดของโครงการยังอยู่ใช่ไหม
ครับก็ชื่อก็คงอยู่ได้มั้งครับแต่ ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะกระจายออกไปยังหน่วยงานต่างๆมากขึ้นนะครับให้หน่วยงานที่ทำงานตามปกติเนี่ย
ครับ อืม
รับเรื่องนี้ไปแต่ว่าถ้ายังมีความจำเป็นว่า จะต้องมีการบริหารในรูปแบบพิเศษในสถานการณ์ใดเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
การจะรื้อฟื้นขึ้นมาหรือการจะต่อไปเนี่ยคงไม่ยากเหมือนกับครั้งแรกที่เราเริ่มทำเพราะตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยก็จะมีงานที่อาจจะต้อง
เยอะไปหมดเลย
กว่าจะลงตัวนะฮะต้องใช้เวลานะฮะช่วงแรกก็มีการต่อว่าเยอะ
เยอะจริงๆใช่ครับ
โครงการนี้คนไม่สมัครหรือเปล่าสมัครแล้วทำไมยังไม่ได้เข้าอบรมสักทีอบรมแล้วทำไมยังไม่จ่ายเงินอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าพอ
ใช่ครับ
ครบมาถึงประมาณครบพูดง่ายพอครบสูตรของมันเนี่ย
ครับ
สุดท้ายเนี่ยมันก็เห็นผลชัดเจน
ครับ
นะครับว่าเป็นไปอย่างที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับและอาจจะบางเรื่องก็เกินคาดด้วย
ครับถ้าคะแนนเต็ม10นายกให้เท่าไหร่
โอ้ผมไม่ให้คะแนนตัวเองอยู่แล้วครับ
อ๋อไม่ใช่โครงการต้นกล้าเนี่ยแล้ว
โครงการของท่านนายกโครงการนี้
โครงการท่านนายกอยู่แล้ว